สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop นะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยจากวง IVE นั่นก็คือจางวอนยองนั่นเองนะครับในคลิปนี้นั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดเรื่องราวดราม่าอะไรเกี่ยวกับวอนยองนะครับแต่ในคลิปนี้จะเป็นคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงวอนยองชาวเนติเซนเกาหลีนะครับพูดถึงวอนยองในด้านที่ดีในด้านที่น่ารักมากๆของน้องซึ่งเป็นเรื่องที่บางคนนั้นอาจจะยังไม่ชินนะครับว่าชาวเนติเซนเกาหลีหรือว่าชาวเน็ตเกาหลีนั้นเนี่ยมองเห็นวอนยองในมุมน่ารักน่ารักด้วยหรอเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยน้องเนี่ยจะถูกพูดถึงในเรื่องราวของดราม่าซึ่งดราม่าส่วนใหญ่ก็เป็นดราม่าที่ไม่ได้เกิดมาจากตัวน้องโดยตรงด้วยซ้ำแต่ว่าชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็ได้มีการโยงเรื่องราวต่างๆไปไปมาๆนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะเนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นออกมาพูดถึงวอนยองหลังจากที่เธอนั้นเนี่ยได้ทำหน้าที่ เอ็ม ซี ในรายการ Music Bank นั่นเองซึ่งเรื่องราวครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อวอนยองนั้นได้มีการสัมภาษณ์รุ่นพี่ Highlight นะครับที่ได้มีการ comeback ในเร็วๆนี้แล้วก็ได้ขึ้นโปรโมทเพลงในรายการ Music Bank อีกด้วยสำหรับเรื่องราวนี้นะครับวอนยองนั้นเนี่ยเธอก็ได้สัมภาษณ์กับรุ่นพี่ตามปกติของรูปแบบรายการเลยก็จะมีการสัมภาษณ์เป็นช่วง interview ก่อนที่จะได้เปิดเข้าไปในช่วงของการโปรโมทเพลงในรายการนะครับวอนยองจากวง IVE แล้วก็ซองฮุนจาก ENHYPEN ก็รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ประจำรายการ Music Bank ในตอนนี้และก็ได้มีการสัมภาษณ์ Highlight ที่เพิ่งจะ comeback ในอัลบั้มเต็มชุดแรกนะครับที่มีชื่ออัลบั้มว่า Daydream นั่นเองโดยในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ Highlight นั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าพวกเขานั้นเตรียมคำย่อสนุกสนุกสำหรับเพลง title comeback ของพวกเขาที่มีชื่อว่า Daydream นั้นมาเล่นในรายการครั้งนี้ด้วยและยอซอมนะครับก็ได้บอกว่าอักษรย่อสี่ตัวสำหรับ Daydream นั้น Day สำหรับคำว่า Day ให้ฉันแนะนำคุณเกี่ยวกับเพลง Daebak และคำต่อไปก็คือ Ye ฉันจะให้คุณได้ยินมันที่นี่ตอนนี้และสำหรับคำว่า Deal เขาก็บอกว่าในที่สุดถูกเปิดเผยใน เค บี เอส ทู Music Bank และคำว่า Rim ก็คือ A glass of soju รุ่นพี่อิมชางจองนั่นเองนี่ก็เป็นการละเล่นของประเทศเกาหลีนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการนำเอาคำย่อต่างๆของคำว่า Daydream นั้นมาแยกตัวอักษรแล้วก็พูดถึงแต่ละคำต่างๆนะครับที่เอามารวมกันแล้วเป็นคำว่า Daydream ที่ Highlight นั้นได้เตรียมมานั่นเองและด้วยคำว่า A glass of soju ของรุ่นพี่อิมชางจองนั่นเองก็ได้มีการพูดต่อไปด้วยโดยสมาชิกจาก Highlight นะครับหลังจากที่พูดเกี่ยวกับคำว่า A glass of soju จบลงเนี่ยก็ได้มีการเริ่มทำการแสดงเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังดื่มโซจูกันอยู่ทั้งที่ขวดน้ำที่ดื่มไปนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่น้ำเปล่าที่ทางรายการนั้นเนี่ยมอบให้แล้วก็เพื่อให้สมาชิกแต่ละคนนั้นได้ดื่มเวลาที่กระหายน้ำในขณะที่ทำการสัมภาษณ์อยู่นั่นเองแต่ว่าการแสดงนั้นเนี่ยมันก็เนียนซะเหลือเกินนะครับจนทำให้ เอ็ม ซี วอนยองของเรานั้นเนี่ยตกใจ มากๆเลยจนคิดว่าพี่ๆนั้นเนี่ยดื่มโซจูในรายการขณะที่ทำการสัมภาษณ์จริงๆและการแสดงสีหน้าตกใจนี้เองของจางวอนยองนะครับก็กลายเป็นที่พูดถึงหลังจากที่แฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นได้รับชมรายการเพลง Music Bank แบบสดๆในตอนนั้นนะครับซึ่งสีหน้าที่วอนยองนั้นแสดงขณะที่เห็นว่ารุ่นพี่ Highlight นั้นได้ทำการดื่มน้ำเปล่าเหมือนกับว่ากำลังดื่มโซจูนั้นเนี่ยแต่ก็ทำสีหน้าตกใจได้น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสีหน้าที่ดูเลิ่กลั่กมากๆประมาณว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีแล้วก็หันไปมองทีมงานนะครับเหมือนสงสัยว่าที่พี่เขาดื่มไปนั้นคือน้ำเปล่าหรือว่าโซจูกันนะทำไมมันเหมือนโซจูเลยแต่นี่คือน้ำเปล่าไม่ใช่หรอประมาณแบบเลิ่กลั่กมากๆเลยนะครับและด้วยท่าทางของวอนยองนี่เองในตอนแรกที่ดูเลิ่กลั่กมากๆแต่เธอนั้นเนี่ยก็เรียกสติตัวเองกลับมาแล้วก็ทำการสัมภาษณ์ต่อจนจบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าคลิปนี้ช็อตนี้สั้นๆนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของวอนยองรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีนั้นที่ได้รับชมรายการนี้อยู่ออกมาพูดถึงกันนะครับคอมเมนต์ของบางคนก็บอกว่าวอนยองนั้นเธอน่ารักมากๆการแสดงสีหน้าของเธอในการตกใจนั้นดูน่ารักมากๆเลยอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวเนติเซนเกาหลีก็ได้มีการบอกไว้ว่าโอ้โหวอนยองนั้นเธอน่ารักมากๆฉันไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะมีมุมน่ารักแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปของชาวเนติเซนเกาหลีนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าวอนยองนั้นเธอจะทำหน้าตาน่ารักได้แบบนี้หลังจากที่ฉันเห็นเธอแสดงบนเวทีเธอเอาแต่ทำตาวิ้งแต่นี่มันเป็นคลิปที่น่ารักมากๆของเธอเลยฉันเริ่มรู้สึกว่าเธอนั้นดูไม่มีพิษมีภัยอะไรแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่ารุ่นพี่คงแสดงดีมากๆเลยใช่ไหมวอนยองเธอถึงได้ตกใจขนาดนี้แต่ไม่ต้องคิดมากนะวอนยองพวกเขาไม่ได้ดื่มโซจูจริงๆในรายการหรอกนั่นคือน้ำเปล่าอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกไปว่าเธอรีบหันไปมองทีมงานเลยว่าจะเอายังไงดีแต่ทีมงานก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆแค่นั้นเองวอนยองนั้นเธอก็เลิ่กลั่กมากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเพราะนั่นเป็นเพียงแค่น้ำเปล่าและดูเหมือนว่าวอนยองนั้นจะเด็กเกินไปที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโซจูหลังจากนี้ไปเมื่อเธอโตขึ้นเธอจะเรียนรู้อะไรมากขึ้นกว่านี้วอนยองและก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับบอกไว้ว่าเธอเป็นเด็กที่ใสซื่อมากๆเลยและเธอก็ดูตกใจมากจริงๆแต่เธอน่ารักมากๆเลยนะการแสดงของเธอออกมานั้นดีมากๆไม่ได้ดูตกใจจนเกินไปและเธอนั้นก็ไม่ได้มีการพูดแทรกหรือห้ามปรามใดๆเลยนี่แหละคือความเป็นมืออาชีพของเธอในการรับหน้าที่ เอ็ม ซี และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากชาวเนติเซนเกาหลีและก็แฟนๆของวอนยองที่ออกมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้กันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยเริ่มมองเห็นมุมมองน่ารักน่ารักของวอนยองกันบ้างแล้วหลังจากที่ตอนตอนแรกนั้นเนี่ยก็โฟกัสหาแต่เรื่องดราม่าสำหรับน้องในตอนนี้นะครับวอนยองก็กำลังถูกพูดถึงในโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้กันอยู่มากมายเลยทีเดียวและในเร็วๆนี้นะครับการกลับมาอีกครั้งของวง IVE นั้นเนี่ยก็ใกล้จะกลับมาแล้วและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้รู้ว่าสมาชิกแต่ละคนจากวง IVE นั้นเนี่ยได้รับการสนใจจากชาวเนติเซนเกาหลีอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะวอนยองนะครับไม่ว่าเธอนั้นจะทำอะไรเนี่ยแฟนๆรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีนั้นก็คอยจับตามองอยู่เสมอเลยพอมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาและชาวเนติเซนเกาหลีนั้นออกมาชื่นชมนะครับ เหล่าแฟนคลับเนี่ยก็คงจะดีใจกันมากๆเลยที่ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยพูดถึงวอนยองในโมเมนต์ดีๆในมุมดีๆแล้วก็มุมที่น่ารักขึ้นนะครับยังไงก็ตามนะครับเราก็อยากให้หลายๆคนนั้นเนี่ยเลิกโฟกัสเรื่องราวดราม่าของวอนยองนะครับเพราะว่าบางเรื่องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่วอนยองนั้นเป็นคนก่อขึ้นมาด้วยตัวเองเลยเป็นเรื่องที่ชาวเนติเซนเกาหรือว่าชาวเน็ตบางคนเนี่ยนำมาเชื่อมโยงกันและกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงเท่านั้นบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่วอนยองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยสักนิดนะครับแต่ว่าก็ถูกพูดถึงถูกลากไปดราม่ากันอย่างหลายเรื่องเลยทีเดียวยังไงก็ตามนะครับนี่ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆที่วอนยองนั้นเธอแสดงออกมาให้เห็นและชาวเนติเซนเกาหลีรวมถึงแฟนๆเนี่ยก็รับรู้แล้วก็มองเห็นด้วยเช่นกันสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมคลิปนี้ก็ไปติดตามได้ในรายการย้อนหลังของทาง Music Bank นะครับแล้วก็ไปติดตามดูกันนะครับสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ของจางวอนยองสมาชิกจากวง IVE นะครับและในเร็วๆนี้เองวง IVE ก็จะทำการคัมแบ็กกับอัลบั้มใหม่ Love Dive นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับ IVE กันด้วยนะครับกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของพวกเธอมารอดูกันว่าการคัมแบ็กครั้งนี้พวกเธอนั้นจะกลับมาสร้างเรื่องราวสร้างสถิติอะไรใหม่ๆให้กับวงได้อีกหรือเปล่าก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยรวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง OMK K-pop ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ